ตอนนี้นะคะหมูอยู่ที่ โซเขาใช้สองโซใช่ไหม
เออใช้คำว่าโซหัวหิน ป้ายป้ายข้างหน้าฮะเขียนว่าโซหัวหิน
ในนั้น แล้ว แล้วมันก็มีอีกอันโซโซฟีเทลหัวหินก็คือใช้สองโซใช่ไหมถ้าถ้าหมูเรียกชื่อผิดยังไงมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
คือ โซโซฟิเทลหัวหินใช่มีหลายชื่ออืม ครับ
เพราะว่าหมอว่าก็คืออ่านตามป้ายเนาะ
อืม
เขาจะเป็นโซแล้วก็ slash แล้วก็โซโซฟีเทลหัวหิน
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ความด้วย member เนาะวันธรรมดาด้วยใดๆก็เอ้ยเป็นโรงแรมที่เล็งไว้นานมากแล้วแต่ว่าจังหวะไม่
อืม อืม
match กันสักทีวันนี้ก็เลยได้มาเปิดห้องมาแบบว้าวว้าวแบบว้าวใหญ่ว้าว ว้าวมากเหมือนโดนตกอีกแล้ว พา room tour ดีกว่าค่ะทุกคนเอาตรงไหนก่อนเฮียเอาไฮไลท์ก่อนหรือเอาที่นอนก่อน
ไปดูที่นอนกันก่อน
เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนก่อนละกันนะคะ บอกแล้วว่าว้าวเดี๋ยวเปิดประตูมาเลยอันนี้คือดีไซน์เก๋มากก็คือมันเป็นกำแพงแหละปูน แล้วเขาก็จะติดไม้ที่เป็นแบบกรอบรูปอะค่ะ
อืม
สวยแล้วข้างนี้ก็จะมีกรอบรูปใหญ่มาก
ชอบ
ใหญ่มากดูดิ สวยด้วยนะ แล้วก็คือเขาจะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
match กับดีไซน์ห้องข้างหลังเตียงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีก work หนึ่งฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เป็นที่นั่งเล่นมีทีวีจอใหญ่มากแล้วก็ มีขนมตะกี้คุณน้องน่ารักมากคุณน้องถือมาหล่อด้วย หล่อด้วย
หล่ออืม
น้องนะคุณผู้หญิงเพิ่งมาพักใช่ไหมครับแล้วก็วางขนม หนึ่ง สองสามทานให้อร่อยนะคะโอ้ยโดนตก
แต่น้องน่ารักนะพี่อืมเห็นแล้ว
โล่งอโล่น่ารักส่วนข้างนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ
อืม
นี่ เฮียให้ดูข้างบนก่อนไหมเสาเรียกอะไร
อ๋อโครงเตียงฮะ
โครงเตียงเขาก็จะล้อกันกับภาพไม่ล้อสิเขาเรียกว่า match
แมทกันอืม
ใช่ไหม match กันกับภาพกับโคมไฟด้วยนะคะ
อืม ใช่
เก๋มาก
ดูโอ้โหเจ๋ง
นี่นี่ก็เตียงนอนเราใหญ่มากจ้าโอ้ย ดี
ดีนุ่ม
ชอบชอบชอบ
อืม อืม
ครั้งนี้ก็จะมีเป็นเหมือนไม้
อือฮึ
เขาเรียกอะไร feel แบบที่วางของอะเนาะแต่เป็นไม้เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะแบบ
จริงๆเหมือนเก้าอี้เลยอ่ะเป็นเก้าอี้อืมแต่วางวางของได้อืมอืม
อเนกประสงค์อะก็คือวางของไป แล้วก็ฝั่งข้างนู้นของเฮียจะเว้าไปหน่อยนึงจะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานค่ะ
อืมอันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ
ใช่
ซึ่งเต็มไปด้วยของเฮียเหมือนเดิม
ใช่ เรายังอยู่ในส่วนห้องนอนนะคะ <laughs> ห้องนอนตรงนี้จะมี terrace ด้วยค่ะทุกคน เวฟ ก็จะมองออกไปมีสระว่ายน้ำอันนี้น่าจะเป็นสระอเมนเนาะถ้าหมอจำไม่ผิดตะกี้ที่น้องบอกอืมเป็นสระหลัก
สลักอื มที่มีแบบ ของเล่นเออมี
ที่เขาจะมี bubble อยู่ตรงกลางเรียก bubble ว่าเรียกอะไรเนี่ย
bubble ให้เล่นเออไม่รู้เหมือนกัน
ที่แบบเป็นไฮไลท์อะของที่นี่อะค่ะที่จะมีเนี่ยอยู่ตรงกลางตอนนี้ก็จะมีน้องๆมาเล่นน้ำเยอะเลยเดี๋ยวหมอพาไปดูห้องน้ำก่อนขอแวะตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ อืมฮึ อืมฮึ
น้องเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้อะไรให้เราสแกนมี
อ๋ออ่า
<laughs> ใช่ไหม
อ๋ออืมอืมอืมใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ห้องใช่ปะคะ
ใช่ครับ
ใช่เบอร์ห้องเราปะ
ใช่นะ ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูกเบอร์ห้องฮะ
สามสองสาม
โอเค อ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้เปิดดู
ใช่ใช่ใช่เราอยู่ตึกสามชั้นสองถูกแล้วสามสองสาม
ก็ อ่าฮะน้องเขาบอกว่าถ้าอยากได้อะไรเพิ่มก็คือสแกนมี
ครับ ใช่หรือใครอยากได้ห้องนี้ก็ request ฮะสามสองสาม
อ่า สามสองสาม
จ้ะอ่ะมาเราก็เดินมาดูกัน
แล้วก็โอเค ด้วยความที่ว่าห้องมันใหญ่เนอะจริงๆแล้วเราเดินมาเราจะเจอห้องน้ำก่อนแต่ว่ามันเป็นไฮไลท์ไง
ใช่ อืม
หมอก็เลยว่า พาไปดูห้องนอนก่อน
อืม
ตรงนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำปิดได้ใช่ไหม
แวะ ปิดได้ฮะ
อ่าโอเคแล้วก็เป็นประตูเลื่อนปิดนะคะ
ครับ
อ่าข้างไหนก่อนดี
ข้างขวาก่อนนะอันนี้ตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
โอเค yes <laughs> อันนี้คือตู้เสื้อผ้า
คือแบบ บานประตูตู้เขาแบบสูงยันเพดานน่ะ
ใหญ่มาก สูงถึงเพดานเลยอะค่ะ
แล้วแบบ ceiling เขาใหญ่มากที่เอ้
สูงมาก
ceiling เขาสูงมากที่นี่ห้าเมตรได้อะ
โอเค ใช่เว้ยเหียนต้องเดินเข้ามาตรงนี้ปะ
นะครับ ได้ฮะเห็นแล้วฮะ
อ่า
โอเค
ครีก็จะมี โต๊ะรีดผ้าอ๋อมีแมทด้วยอ่ะ
ใช่มีโยคะ mat ไงเมื่อกี้แบบ
อ๋อ
เปิดมาแบบ
เราต้องกลับมาเล่นโยคะป่ะ ไม่ได้ให้ผอมนะจะได้กินเยอะๆ
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็มีตะกร้าไม่ใช่กระเป๋าใส่ไปเดินชายหาดน่ารัก
กระเป๋าใช่กระเป๋าใส่ฮะ อืม
มีโต๊ะเอ่อโต๊ะรีดนะคะแล้วก็เซฟนะคะ
ครับ ครับ slipper นิดหน่อย
เอ่อ slipper slipper เมื่อกี้เดินหาอยู่
ครับ อืม
อันนี้อ๋อมีรองเท้าแตะด้วย
แล้วก็ฟิป flip-flop อืม
ใช่ใช่
รองเท้าแตะ
ใช่ตรงนี้จะเป็นอ๋อนี่ไดร์เป่าผมค่ะ
นี่คือของผมโอเค
แล้วก็แล้วก็แล้วก็โอเคเป็นถุง
save แล้วก็เก็บ ถุงอืมฮึ
ซักผ้าตู้ประตูใหญ่มากค่ะทุกคน
ตกใจมั้ยฮะอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
สูงมาก สูงมากแล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุมนะคะ สองตัวไว้ให้
อืมฮึ
อันนี้เป็นมินิบาร์
อืมแล้วก็แวะเข้าไปดูนี่กัน ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องทำกาแฟเป็นลิลลี่
อิลลี่อิลลี่อิลลี่
<laughs> ไม่ใช่ นี่ก็จะมีให้
เป็นของอิลลี่
ใช่
กาแฟอีลี่ทุกอย่างนี้คือฟรีและเติมได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ น้องบอกว่าทานได้หมด
Request ได้
ยังไม่จบจ้า
ครับ ครับ
มันมีในตู้เย็นด้วย
อ่าเหรอ
อุ๊บ นี่
อ่าฮะโอเคยกเว้นคนนี้อันนี้หยิบมาเราทำเองอืม
ยกเว้นคนนี้ ใช่ใช่ ที่เหลือก็ทานได้หมดเลย
โอเค
ถ้าหมดก็คือสามารถขอเติมได้
request เพิ่มโอเค
ข้างนี้เหมือนว่ามี
อะไรฮะ
เอ่อ
อ๋อการต้มน้ำอืม
กระติกน้ำร้อนค่ะ โอเค ต่อกัน ตรงนี้จะเป็นอ่าง His and Her นะคะ
อืม
ด้านล่างเป็นผ้าขนหนู แล้วก็จะเป็นผ้าที่ลงสระ
อ่าฮะ
อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น amenity เซ็ตครบ
อืม
กระจกใหญ่มา
ว่าบ้านถ่ายจริงอ่ะ
ก นี่ อ่างแช่จ้า ใหญ่มาก ใหญ่เลย ใหญ่สบายมาก
ถ่ายบิ๊กเบิ้ม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ
ดูแล้วกัน เป็นห้องอ่าใช่
ใช่ให้ยาเข้าไปก่อน
นะครับอืมมีสายชำระเรียบร้อยถูกใจเฮียเหมือนเดิม แล้วก็ ceiling สูงมากดูสิ
โอ้ วิวดีมากใช่
โอ้ที่นี่ ceiling สูงแบบปลดโปร่ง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 
ใช่ ยัง ความใหญ่ยังไม่หมดเท่านั้น
ยังไม่จบ
เฮียถอยหลังไปอีกนิดนึง
อืม อ่ะครับ
อันนี้คือ
อ่ะ
rain shower ของหนูค่ะ น้อง น้องใช้คำว่า rain shower big rain shower อะไรสักอย่าง
บิ๊กเลยใช่ไหม
คือแบบใหญ่มาก ตอนแรกผมก็ แต่ว่าเขามีปุ่ม
ใช่นี่ฮะ
เปิด rain shower ใช่ไหมคะ
ปุ่มอยู่นี่
แล้วผมก็เอ๊ะ
ใช่ปุ่มอยู่นี่
rain shower อ๋อ
อืม
เรามี
เนี่ยแชมพูกับ conditioner อยู่นี่
ใช่ rain shower ที่ใหญ่มา
ใช่เออไม่เคยเห็นเลย
ก
shower ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใหญ่มาก
คือเราก็แบบไปมาหลายที่นะเจอที่นี่แบบ Amazing มาก
คือ ห้องน้ำรวมกันทั้งหมดนี้เท่าห้องทำงานเราอะ ใหญ่กว่าด้วยไหม
จริง
ถ้าคือแบบบริเวณห้องน้ำรวมกันเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะใหญ่กว่าห้องทำงานเราอีกนะ
ใหญ่มากใช่ อ่า
ใหญ่มากอะ
ใช่แล้วก็สั่งซ้ายมือมีอะไรอืม
ยังยังไม่หมด แต่ถ้าอาบน้ำเราต้องปิดม่านลงมาด้วยนะ
ต้องปิดฮะอันนี้ปิดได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 ้โอเค
ไฮไลท์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ
นี่เลย เป็นประตูเปิดออกไปอ้าวอ้าวเฮียล็อก
อ๋อ ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ครับเพราะว่าบานเขาจะปิดไม่สนิทอ่า
นี่เป็นประตูค่ะ เปิดออกไป เราจะเจอบันไดวน แล้วเราก็จะเจอสระว่ายน้ำ ถ้าดูจากตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณสี่ห้อง
อืมฮึ
หมอนับจากบันไดนะคะ
อืม
เนี่ยจะมีสี่ห้อง
อ๋อ
เป็นบันไดวน ลงไปข้างล่างกัน
ไป
นี่พอเดินลงมาใช่ไหมมันก็จะมีส่วนส่วนเอกเขนกเหรอ
อืมใช่
เป็นโซฟาให้เรานั่งเล่นนะคะ แล้วก็เราสามารถเดินลงสระน้ำได้เลย
ใช่
ตะกี้อวดหรือยังนะว่าได้ welcome food ด้วยค่ะ
ยังครับ
น่ารัก
อื
ที่น่ารักกว่าผลไม้คือคนเสิร์ฟ
ม อืม
<laughs> น้องคนเสิร์ฟหล่อมากอะ
อืม
หล่อเลย แต่ไม่ได้ขอเขาถ่ายรูปนะเกรงใจ
อืม
<laughs> มีช็อกโกแลตมาด้วยนะคะ ติดใจคนเสิร์ฟ ที่นี่นะคะโซ Sofitel Hua Hin หนูจองมาจะเป็น period วันจันทร์ที่สิบ check out สิบสอง
อืม
มีนา ก็คือพักสองคืนนะคะ เป็นช่วงวันธรรมดา แล้วก็ period อาทิตย์นี้ค่ะ มันน่าจะเป็นราคาที่ ลดลงเยอะเลย ก็คือจองมาสองห้องในราคาที่เรานับผิดแล้วหรือเปล่า
สองคืนหกพันแปด
เออเออพูดผิดสองคืนหกพันแปดหรอ
ใช่อืม
หกพันแปดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
เป็นตัวเลขกลมๆ
อืม
แต่ว่าเฮียใช้ point นะคะแรก
เป็นส่วนลด
แปดพัน point ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับแปดพันพอยต์
แปดพัน point แล้วก็คือหนูจ่ายเงินสดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า บาท ถ้าเกิดว่าเอ่ยชื่อผิดแล้วใครดูอยู่มาเม้นทักได้นะคะ
อืมฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างทีครับ
ใช่ คือตอนแรก type แรกที่เราจองมาเราเริ่มเป็นแบบ type standard เป็น garden อะไรอย่างนี้ประมาณประมาณนั้นแต่อันนี้ก็คือเอ่อน้องเขาโทรบอกแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ อ่าเป็นโซคอมฟี่ชาเดนอืม
น่ารักนะ ตอนเขาโทรมาบอกโทรมา refer confirm ห้องพักใดๆ แล้วก็แจ้งว่าอัปเกรดให้นะคะ เป็น So Comfy Pool Access King All Twin Bed Signature Pool Access So Natural So Arty Design ง่วง So Arty Design น่าจะเป็นดีไซน์ห้องไหม
ที่ ใช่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 โซเนเจอร์คือเป็นห้องต้นไม้ต้นไม้
คือผมไม่รู้ในรายละเอียดอะค่ะ
อะไรอย่างนี้
เออ ชื่อค่อนข้าง
arty ก็แบบดีไซน์มี art art อันนี้น่าจะเป็น arty มั้ง
ยาวมาก อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น อันนี้ก็คือเปิดดูจากในในแอปเอาอะนะคะก็ประมาณนี้
อืม ครับอืม
เออ ในแอปอะมันจะอยู่ประมาณ ห้าพัน บวกบวกๆเนาะ
อืม
เน็ตเน็ตน่าจะอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย
ครับอันนี้ราคาสมาชิกนะที่เห็นอยู่
อืม ความเป็นสมาชิกก็จะได้ส่วนลดอยู่แล้ว
ครับ
เราโดนตกอีกแล้วเนี่ย เราจะทำให้เราต้องต่อ
อืม
member
พอดีหมด member เลยสิ้นเดือนนี้
น้องเขาแบบจังหวะดีมาก แต่ว่าต้องบอกว่าเขาน่ารักมาก
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานที่โทร confirm เราก่อน โทรไป confirm reservation booking วันที่เท่านี้เท่านี้ ห้อง type นี้มีการอัปเกรดให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยาก request อะไรก็คือแจ้งได้ check in check out กี่โมงก็บอกมาประมาณนี้ แล้วตอนเราตั้งแต่เราเช็คอินมาก็คือทุกคนก็คือแบบน่ารัก ตามสไตล์ Sofitel เลย น่ารัก <laughs> น่ารักตะโกน มีความโดนตก เราต้องไปต่อ member
อืม
เดี๋ยวไว้ถ้าแวะไปกินข้าวตอนเช้าแล้วเดี๋ยวหาให้ดูอีกทีนึงนะคะ
อืม
อะไรนะ ผลประกอบการเช้านี้
ทำไมวะ
ชอบอะไรนะ ขนมจีนเหรอ
เออ
ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เป็น feel ขนมจีนใต้
ขนมจีนใต้ใช่รสจัด
เออ รสจัด กับข้าวรสจัดรสเข้มข้นหมดเลย อร่อย อร่อย
อร่อย
แล้วก็เราชอบขนมครก
อ๋อ
ขนมครกที่จริงใจ คือแบบว่าข้นข้นอะข้นข้นเข้มเข้มแบบ
อืม
อร่อย อร่อย เฮียบอกว่าน่าจะโดนตกด้วย Sofitel อีกแล้ว
เออ
คือมาครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเล็งมาหลายรอบแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้มา
อืม
จังหวะไม่ได้ เวลาไม่ได้ ราคาไม่ได้
เออ
<laughs> รอบนี้ได้มาแล้วแบบสองคืน ว้าว ว้าวเลย โดนตก โดนตกด้วยขนมครก แล้วก็ feel ดี mood ดี เข้าใจเลยว่าทำไมหลาย ๆ บ้านที่มีเด็ก ๆ ใช่ไหมคะ ชอบพาน้อง ๆ มา โอเคเลย โอเคมากอืมสระตรงที่ห้องนอนหมออยู่อะค่ะ เขาจะมีlifeguard คอยดูด้วยนะคะ แล้วบางทีก็จะมีเสียงประกาศว่าอืมระวังน้องๆด้วยนะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ น่ารักน่ารัก ชอบชอบชอบ ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วหมูก็เลยเดินว่าบออกมาอยู่ตรงริมทะเล เขาก็จะมีซุ้มแบบนี้ให้นั่ง ชิลอยู่ ชิลอยู่ เฮียเพลินมากกัน เดินถ่ายรูป
ใช่
เพลินมาก
ที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะมาก
อืม
สู้แดดแรงไหนเราก็สู้เหงื่อท่วม
ออกมาก็คือแบบกันแดดก็ไม่ทาด้วยนะคะใคร ตรงหน้าห้องเราเนาะพอเราเดินมาเราจะมีสระตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งสระ แต่ว่าตรงนี้อาจจะแบบ เหงาเหงาหน่อยวะเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นสระผู้ใหญ่ ก็คือจะค่อนข้างลึกใช่ไหมที่ที่น้องบอกเรา
เออ
ก็เงียบเงียบอยู่เนาะ
ใช่
แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราค่อยเดินมาจุ่มๆตรงนี้อ๋อแล้วตรงนู้นก็มีฟิตเนส
เออ อ่าฮะ
ไอ แล้วก็เป็นสปาด้วยใช่ป่ะถ้าหมอจำไม่ผิด
ไม่ไม่เขียน
แล้วก็ตรงนี้มีอีกห้องนึงเป็นไก ห้องพักผ่อน ประมาณห้องแกลเลอรี่ใช่ไหม
ใช่
มีโต๊ะพูลกับโต๊ะปิงปอง
เออไว้เล่นเนี่ยไว้
ใช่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 
กิจกรรมกิจกรรม
ตรงนั้นเราจะทะลุไปห้องอาหาร
ใช่ เขาไว้เวลาฝนตกไง
ใช่ใช่แบบเดินข้างในอะไรอย่างนี้
เออ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวนะครับ
แล้วเราเดินไปริมทะเลกัน บันเทิงมากเลยเนี่ยเด็กๆเห็นปะ เยอะเลยเยอะเลย ส่งไปยั่วคุณหลานมานะคะ ไปพาคุณหลานมา เนี่ยไม่รู้อ่ะ
เออ ตรง
กำแพง เราต้องไปยืนข้างหน้าโลโก้ใช่
ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ปะ หมากรุกของ หมากรุกของแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วมีน้องกระต่ายด้วย เหมือนแบบ เมื่อเช้าจะเห็นน้องๆมาเล่นตรงนี้กันหลายบ้านเลย
นั่งทะเลไม่ค่อยมีคน
เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องแบบเด็กๆไงใช่ใช่ค่ะก็จะต้องมาอยู่กับเด็กๆกัน
เด็กๆอยู่สากันหมดแล้ว เออ เออ
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มๆที่เราเดินมาเมื่อเช้า ก็มีที่นั่งเยอะอยู่นะ แต่เราไปดู beach bar ข้างใน
เออ
เพราะว่าเผื่อมี
มีที่ให้นั่ง
มีบาร์ใช่ไหมแล้วเราไปแลก welcome drink
อืม เออ
แล้วก็เนี่ยอยู่มาแช่จากุชี่อ่ะใหญ่นะเต็มที่
เออ โอเค
ไม่มีใครแย่ง
โอเค
อืม ว้าว แล้วมีซุ้มอันนู้นอีกอันหนึ่ง
โหดีเลย เออดีเลยดีเลย
ไปไหมไปไหม
ไป
เนี่ยเขาจะต้องมี happy hour เนี่ย สี่โมงถึงหกโมง Beach Society โอเคนี่น่ารักเหมือนกรงนกที่อาบน้ำ
เออ หกโมงเย็น
สตาร์ทหกโมงแล้วก็มีอีกทีตอน
ก็ได้
มีอีกทีตอนอันนี้ ชั่วโมง แล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้ด้วยมีห้องน้ำ
มันก็เมาแล้วเนี่ย
<laughs>
เออมีก็มีคนใหม่
มีอันนี้แล้วก็มีอันนู้นปะไปนั่งอันนู้นไหม
ได้ดี
ค่ะ
มี reserve ไว้ป่ะฮะ
อ๋อ มีอันไหนนั่งได้ไหมคะ อันนี้ก็ได้
เอออันนี้ก็ได้ฮะ
ว่าอยู่ไม่น่าว่าง
ลืม reserve
จองผมไว้
ครับ
อ่าตรงนี้นะ
อ่ะ
หกโมงครึ่งครับ
ครับ
นั่งก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อ เหมือนสั่งเพิ่มไว้ก็ได้โอเคเดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อน
อ๋อ อ่าหรือไปนั่งก่อนก็ได้ โอ้ยยังไม่หกโมงเลย
ครึ่งไม่ครึ่งชั่วโมงเหรออ๋อก็ได้นะถ่ายรูป
ห้าโมงห้าโมงสี่สิบ เออห้าโมงสี่สิบ ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
นั่งเล่นไปก่อน
อีกครึ่งชั่วโมงได้ครับอีกประมาณสี่สิบนาทีครับ
อ๋อ โอเค
อ๋อได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแล้วพี่บอก
ให้น้ำ
<laughs>
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ อุ้ยตอนแรกนึกว่าพี่เขาหมายถึงว่าให้ออเดอร์ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาอะไรอย่างนี้ Good morning ค่ะ เป็นการมาเที่ยวที่ตื่นเช้ามาก เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง งงมากว่าตื่นทำไมก่อน ปกติคือแบบไม่แทบจะไม่ตื่น เรากำลังจะไปกินข้าวเช้านะคะ เป็นการตื่นเช้าที่ทำให้เราได้เห็นพระอาทิตย์ <laughs> ซึ่งปกตินี่คือไม่ตื่นจริงๆ ว้าว กินข้าวเช้ากันค่ะ นั่งข้างนอกไหมคะ เพราะว่าเมื่อวานนั่งข้างใน ลองนั่งข้างนอกไหม ค่ะ
ผู้หญิงด้านนอกหรือด้านในดีครับ
ข้างนอกก็ได้อะค่ะ
ด้านนอกครับสองที่
ของที่
ค่ะ
เป็นตัวนี้ไหมครับ
อยากได้ใกล้ๆพัดลมอ่ะ
ด้านนู้นก็ได้ครับ
อ๋อใกล้ๆพัดลม
อ๋อพัดลม
อันนู้นไหมยู
ด้านนู้นก็ได้ครับคุณผู้หญิงครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้างนี้จะโดนแดดหน่อยนะครับ
อ๋อ
ในตัวเล็กทางด้านนู้น
อันนู้นกันดีกว่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เช้าวันนี้ หรือเราเราน่าจะลงมาเช้า
เช้ามาก
คนก็คือไม่เยอะ น้องๆอาจจะยังไม่ตื่นกัน วันนี้มีข้าวต้มปลา ราดหน้าหมู
ใช่
อะไรอีกนะ ข้าวต้มเครื่อง
เออ
ก๋วยเตี๋ยว เยอะเลย เยอะเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ขอไปกินข้าว ขอไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ก่อนได้ไหม <laughs> ปกติจะไม่ตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ นานๆจะได้ตื่นมาเพื่อเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ขอเดินไปชม แสงพระอาทิตย์ยามเช้า โอ้โอ้โอ้กระรอกกระรอกกระรอก ที่นี่ต้นไม้เยอะจะเห็นน้องกระรอกน้องนกนกน้องนกเยอะมากแล้วก็มีน้องจิ้งเหลนอะไรพวกนี้เยอะเลย อันอันนี้คือทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ คือเฮียก็อยากเก็บคอนเทนต์ <laughs> และในเวลาเดียวกัน คือนางก็อยาก test gimbal ของนางด้วยนะคะ เพราะว่านางจะเอาไปลง ในช่องของนางที่มันเป็นแบบ accessory ของนางประมาณนี้ ก็คือใช้เราเป็นเครื่องมือนะคะ ให้ยืนตากแดดค่ะ แต่แล้วเราก็จะได้คอนเทนต์ไปลงช่องด้วยนะคะ นี่ ทำหนึ่งได้ถึงสอง สักพัก
สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ชนเสาตึ้ง
เออ
ได้คอนเทนต์
You and me, just a walk in the park where the world fades and we'll
เราจะมา กินมื้อกลางวันกันที่ห้องอาหารข้างนี้นะคะ เฮียบอกว่าเขามี ห้องแอร์บ่ใจบ่ใจห้องแอร์ เขาเป็น outdoor แต่ก็ลมตึงอยู่นะ ได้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 
Golden trip. Yeah, I made a mess, but with you every day's a bliss. Every step we take, we turn the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. Men used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. You inspire me to dream, reach for the sky. No more limits, no asking why. In a world so cold, you light up the spark. With you, baby, it's just a walk in the park. Just a walk in the park. Just a walk in the park. Like a picnic in the sun, let's make a mark. Like a walk in the park. I'm not your trophy, I'm not your prize, but with you, baby, I see through the lies. You don't try to change me, you let me be, and that's the kind of love that sets me free. Every step we take, we're turning the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. Men used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. You Inspire me to dream, reach for the sky. No more limits, no more asking why.
ไปมื้อกลางวันตะกี้เช็คบิลเสร็จแล้วหนึ่งพันสองร้อยนิดๆ
อืม
เพราะว่าความเป็น member ใช่ไหมคะ ก็เลยได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กินสองคนเนาะ
อืมโอ้ยสเต็กอร่อยมาก
<laughs>
กรี๊ด
เนื้อแบบเป็นก้อนแบบหนานุ่ม
ใช่
นุ่มอ่ะนุ่มเลย
ใช่ แล้วก็แบบความสุกนี่คือเป๊ะ
medium rare ที่ถูกต้อง
มีเดียมแรที่ถูกต้อง
อร่อย
อร่อยเลย
แล้วก็ของหมอเป็นสปาเกตตี้ คือหมอว่าอยากกิน feel แบบเผ็ดๆหน่อย สปาเกตตี้เผ็ดๆ
อืม
แบบขี้เมาทะเลอะไรอย่างนี้ แต่พอดีว่าในในหน้าเมนูอะค่ะ เขาไม่มี ก็เลยถามน้องที่รับออเดอร์ใช่ไหมคะ น้องก็โอเคโอเค เดี๋ยว mix ให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ก็ add มาให้โหอร่อยมาก กินหมด กินหมดเกลี้ยงเลย กุ้งอร่อย ปลาหมึกอร่อย หอยใหญ่ <laughs> อร่อยมาก กินหมดเกลี้ยง feel ดีมาก feel เหมือนกินอะไรนะ สเต็กของเฮียแถมด้วยสปาเกตตี้
เออประมาณนั้น
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ check out กลับบ้านกันแล้ว โดนตกด้วยโซ Sofitel so happy
เออ
เดี๋ยวได้มาใหม่อีกแน่ๆ
<laughs>
แต่ต้อง plan วันดีๆนิดนึง เพราะว่าที่นี่แบบ family
ใช
เด็กๆจะเยอะ
่
แต่ว่าบอกว่ามันก็โอเคนะ มันมีมุมให้แบบ เราแยกๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บอกว่าเด็กๆที่นี่โอเคนะ
อืมอืม
วีดไว้กระตู้ฮูประมาณนึงตามสไตล์เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย หน่อย
การงอแงไม่ไม่รุนแรง
ใช่
ตรงนี้จะอยู่กับตรงข้ามตึกเรา ตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้น สระนี้จะอยู่ตรงข้ามกับห้องเรานะคะ จะแบบเงียบๆหน่อย อ่า ถ้าใครแบบว่าอยากได้ feel แบบเล่นน้ำชิลๆเงียบๆก็แวบมาตรงนี้ก็ได้นะคะ เออ จริงๆมีอีกต้องสามสระสี่สระ
อืม
สระเยอะมาก มีหลายที่ โอเค ขึ้นไปเก็บของก่อนนะครับ